ทุกคนวันนี้ก็ถึงเวลานะคะ ที่จะได้มาแนะนำรีวิวตัวนี้ นี่ก็คือสเปรย์ผมหอมริริโกะนะคะ ของหมอก้อง ตัวเด็ดตัวดัง เอาจริงๆ คือก่อนที่จะซื้อนี่ก็คือดูรีวิวมานานมากๆ แล้วก็แบบคิดว่าแบบเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ มันขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆแล้วเนี่ยบอกก่อนว่าเป็นคนที่หนังศีรษะหนังหัวเนี่ยทุกคนมันมากก็คือมันทั้งหน้ามันทั้งหนังหัวมันทั้งตัวเลยทุกคน แล้วแบบว่าเป็นคนที่สระผมประมาณ สองสาม วันสระครั้งเพราะว่าผมค่อนข้างหนามากๆเลยทุกคนขี้เกียจเป่า แล้วแบบว่าขนาดเราสระแบบว่าสะอาดนะ คือสระสามครั้งต่อหนึ่งการสระ ผมก็ยังมันก็ยังมีกลิ่นออกมา ซึ่งทุกคนเคยไหมอะคือตัวสะอาดสะอาดหมดอะเออแล้วแบบฉีดน้ำหอมหมด แต่เหมือนเราได้กลิ่นหนังหัวตัวเอง กลิ่นเหม็นของหัวตัวเองอยู่คนเดียวอะแล้วบางทีแบบว่าแฟนก็ได้กลิ่นด้วยนะ แล้วแบบก็ไม่ใช่ว่าหมักหมมอะไรอะแต่คือด้วยความที่ไปเจอมลภาวะ แล้วก็แบบว่าหนังศีรษะก็มันอะเออหน้าเรายังล้างทุกวันใช่ไหมแต่ผมอะสระสองสามวันครั้งอะไรแบบนี้มันก็จะต้องมีกลิ่นอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่ได้สกปรกขนาดนั้นใช่ปะก็เลยอะ ไหนๆก็ไหนๆลองดูซิได้ตัวนี้มานะคะ เป็นสีเขียวเบอร์ สี่สิบสอง นะคะตอนแรกอยากได้สีชมพูแต่ว่ามันหมดนะคะ ก็เลยลองสีเขียวมาเป็นกลิ่นแนววานิลาอะไรแบบนี้ทุกคน จะบอกว่าตามคำแนะนำของคุณหมอก้องนะคะ เขาบอกว่าจะดีที่สุดเลยให้ฉีดหลังสระผมเสร็จนะคะ อันนี้ก็คือสระแล้วก็เป่าแล้วให้มันหมาดนะคะ ซึ่ง confirm แล้วว่าจริงๆอ่ะมันเลิศมากก็คือปกติถ้าไม่ได้สระผมแล้วฉีดประจำวันน่ะ มันก็จะหอมนะ เออหอมมากๆเลยเป็นกลิ่นแบบวานิลานำมาเลยอะไรประมาณเนี้ย แต่ทุกคนเชื่อไหมสระผมเสร็จแล้วฉีด แล้วก็เป่า มันเลิศมันปังกว่าที่ไม่ที่ไม่สระผมมากเลยอะเออ คือกลิ่นมันดูละมุนขึ้นมันดูแพงขึ้นมันดูแบบงงว่าคือกลิ่นอะไรอะคือแบบมันหอมแบบ หอมแบบมีมิติ เออ คือหอมแบบมีมิติจริงๆ คือเป็นผู้หญิงที่แบบดูแพงอะนางพญาจริงๆ คือตอนแรกนึกไม่ออกว่ากลิ่นนางพญาคือกลิ่นอะไรวะ แต่แบบ คือมันคือกลิ่นนางพญากลิ่นคนที่ดูแพงอะ เออ แล้วทดสอบก็คือเราจะเราไม่ได้บอกแฟนนะว่าเราอะฉีดน้ำหอมผม เราก็อ่ะผ่านไปสองสามวัน เราก็ลองถามว่าหัวเหม็นไหม ก็ดมไม่เหม็นไม่บ่นอีกเลยว่าผมเหม็นอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เรื่องจริงเลยทุกคน เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์อะไม่ใช่แค่ตัวหอม ไม่ใช่แค่แต่งหน้าดีแต่งตัวดีอย่างเดียวอะคือผมต้องหอม แล้วจริงๆอะมันเรื่องจริงเลยนะ หนังศีรษะเราอะที่คุณหมอก้องบอกอะเป็นตัวแบบว่า กระจายกลิ่นที่แรงที่สุดอะมันเรื่องจริงเลยอย่างที่บอกอะเนาะ ตัวหอมแต่ผมเหม็นมันก็ดูแบบยังไงยังไงอะพอใช้ตัวนี้คือเหมือนคนสะอาดตลอดเวลาคนผมหอม มันเลิศอะเป็นนางผมหอมอะใครๆก็อยากแบบ อยู่ใกล้แบบพอฉีดปุ๊บรู้สึกว่าแฟนอะคลั่งไคล้เราไปอีก อันนี้ไม่ได้คิดไปเอง อันนี้ทดลองแล้วจริงๆดีก็คือนะคะ ก็คือสระผมเสร็จเป่าให้มันพอหมาดๆแบบนี้นะ แล้วก็ฉีดเข้าไปฟึบ แล้วก็เคล็ดลับของเราก็จะฉีดตรงนี้ หนังหัวเนี่ยที่แบบคนมันจะได้กลิ่นก็แบบสางผมทุกคนสางผมนี่ภาษาอะไรวะ คือเป็นคนเหนือ สางผมนี่ภาษากลางไหมวะ ก็คือขยุเขาเรียกว่าอะไร เสยผมนะ เสยผมเขาเรียกว่าอะไร แบบให้มันมีความกลมกล่อมกันอะแล้วก็เป่าให้แห้งนะคะ เสร็จแล้วทุกคนคือแบบมันเลิศจริงๆ ถามถึงความติดทนนะ พูดแค่ประโยคเดียว สระผมเสร็จมันยังหอมอยู่เลย คือตอนสระผมเนี่ยมันยังได้กลิ่นน้ำหอมอยู่เลยแก คือมันไม่ต้องพูดถึงความติดทน และเคล็ดลับที่พลอยชอบใช้ก็คือ ฉีดให้โดนหนังหัวนะทุกคน คือแบบจะฉีดแค่ปลายผมมันก็ได้ แต่ว่าคุณหมอกล้องบอกว่าหนังศีรษะเราเป็นจุดกระจายกลิ่นใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยให้มันโดนกับหนังหัวนะ เวลาเขาโดนกับหนังศีรษะของเราเนี่ย เหมือนเขาไปแบบผสานรวมกับน้ำมันในหัวเราหรืออะไร something อ่ะ มันทำให้กลิ่นมันดูแพงขึ้นไปอีกกลิ่นดูกลมกล่อมไปอีกงงปะ คือมันเลิศกว่าการฉีดแบบ คือโดยที่แบบไม่สระผมก่อนเลยเนี่ย คือมันก็หอมนะ แต่ว่ามันดูแพงไปอีกอะเข้าใจปะ นั่นแหละ จะบอกว่าจะใช้ตลอดไปจนกว่าเขาจะเลิกผลิต แต่เขาคงไม่เลิกผลิตเพราะมันเลิศจริงๆ แนะนำเลยทุกคน คือใครอยากได้กลิ่นนางพญา คือสีเขียวเลย สีเขียวเท่านั้น เลิศ